อ่ะอนมมาอนมมาเอาจากสู
เดี๋ยวชิมก่อน
มาแล้วมือ อนมมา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 เอาอนมมาแม่แค่นี้นะ ว่านม มาเลยแม่กินจักแย่เลยมันมาได้กันไหม
อ้าม
อ่าไอเดีย
อ้าแม่
งอย
อ้าม
มันได้กันก็กินเมี่ยงแน่ไอแดง
โลละหกสิบบาทที่พอดีนะ
กินแซ่บๆนะ
มันดื้อบ่เป็น
<laughs> แซ่บนัว
แซ่บนัว ตาเล็กๆฮะแล้วก็ยกโปใช่ไหม
แซ่บแซ่บ <laughs> ยกนิ้วโป้ใส่น้ำไหมเนาะ
คำใหญ่ๆตาเล็ก
<laughs> ตาเล็กๆ <laughs> กินกับข้าวนำก็อิ่มไปนำแนวบ่ อืม
ๆมันอันใส่คำนึงมันต้องเข้าใส่ซองเฮียกว่า
<laughs> กินกับข้าวแซ่บขนาดเลยเนาะ
เข้าแซ่บขนาดเลย
แซ่บเบิดกับนี่นะ
แซ่บแซ่บ
เอาตะไคร้ไปดั้งไกลใช่ไหม
แซ่บแซ่บ
มันคัดกว่าดี คัดทั้ง
ใส่หัวหิงมันโอ้ยกลมกลมมัดเนี่ย
น้ำจิ้มปลา
ปลาเดินพัก ปลา
มากเลย
มาครับเมี่ยงใบส้มกบแซ่บๆ
แซ่บอีหลีแซ่บ
เดี๋ยว ห่อกินโซสมุนไพรสิบสองอย่างนะครับ สมุนไพรสิบสองอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สมุนไพรสิบสองอย่างนะครับ สิบสามก็ไม่ใบส้มกบ
ก็อือแซ่บ
แซ่บอีหลี แซ่บมันน่าย แซ่บอีหลีครับ นี่มาครับมาด่วนใครอยากกินนำ เดี๋ยวหน้าเฮ็ดไข่กันมื้อนี้บ่ได้ซื้อน้ำจิ้มมา <laughs> ซื้อปลาร้ามา คำง่าย อืม
คือว่ามะเขือ มะเขือครับเออมะเขือ
กินโซเข้ากันนะ อืม แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน
ครับ
แซ่บอีหลี
อืม น้ำมันโซขึ้นนะ
แซ่บ
<laughs> มาแล้วครับเมี่ยงคำใหญ่ๆแซ่บได้ทุกวัยแซ่บได้ทุกเวลาเป็นสมุนไพรชั้นดีพุนนา เป็นสมุนไพรหลายอย่างพุนนาต้านภัยโรคร้ายด้วยสมุนไพรไทย มาแล้วครับเมี่ยงคำใหญ่ๆรับรองแซ่บสุดใจโอ้ยแซ่บอีหลี สั่งด่วนวันนี้ได้วันพรุ่งนี้สั่งด่วนวันนี้ได้วันพรุ่งนี้เพราะเครื่องหลายอีหลีเตรียมบ่ทันเลย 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 มาแล้วครับเมี่ยงคำใหญ่ๆแซ่บได้ทุกวัยแซ่บได้ทุกเวลาเป็นสมุนไพรชั้นดีพุนนา เป็นสมุนไพรหลายอย่างพุนนาต้านภัยโรคร้ายด้วยสมุนไพรไทย มาแล้วครับเมี่ยงคำใหญ่ๆรับรองแซ่บสุดใจโอ้ยแซ่บอีหลี สั่งด่วนวันนี้ได้วันพรุ่งนี้สั่งด่วน